พี่เนี่ยไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลย40
เออ
กว่าปีเนี่ยนะไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยเมื่อคืนทางนี้เข้ามาเราก็ยังตกใจอยู่ๆมาถามว่า อะไรนะมี
มีพี่น้องอยู่อีกคน
ผู้ ใหญ่ถามไงผู้ใหญ่ถาม
ก็ตกใจเอ๊ะไม่เคยมีไม่รู้หรอก
ครับ
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยอันนั้นก็คือมันเป็นเรื่องอดีตของพ่อเขา
อืม
ของพ่อนะเราก็ไม่รู้หรอกไม่เคยพูดไม่เคยเล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าก็ยินดีในเมื่อ เป็นลูกพ่อเหมือนกันเราก็เหมือนพี่น้องกัน ถึงจะคนละแม่ก็เราก็พี่น้องกันก็ยินดีครับ
ครับ
ก็ยินดีที่ได้เจออย่างน้อยๆก็เป็นน้องอีกคนนึงแล้วกันได้เพิ่มมาอยู่ๆก็ได้เพิ่มมา
อืม ได้สมาชิก
ครับ
<laughs>
มันก็เจริญสุขเหมือนกันแล้ว
อ่า
อยาก
ใช้นามสกุล
ใช่
ใช้ของ
ใช้นามสกุล
เจริญสุข
คุณพ่อครับ
เจริญ
คุณพ่อนะก็ตอนคลอดก็ต้องใช้คือพ่อ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ แต่จริงๆแล้วเจริญสุขเนี่ยนามสกุลเนี่ยมีทั่วประเทศเลยนะ
ครับ
เยอะ
ไปที่ไหนก็เยอะค่อนข้างเยอะนามสกุลเนี่ยเจริญสุข
แต่มันคุณพ่อชื่อพินิจเจริญสุขอะสิ
แต่ทีนี้เรา อ่า
คนอื่นมันเจริญสุขเยอะนะ
ครับเจริญสุขก็มันค่อนข้างเยอะอยู่ทั่วไปเจริญสุข
อืม
ก็ดีใจ
ไหนพี่ติ๊กเล่า
ที่ได้ประสบความสำเร็จได้ ตามความฝันของตัวเองสักทีหนึ่ง
ใช่
ครับ
ครับ
ก็ว่าได้ยินว่าตามหามานาน
ตามหา
เล่าให้ฟังหน่อยทำไม
เคยเขียนจดหมายเคยอะไร
ครับ
ถึงตามหาคุณพ่อ
ก็ ตอนเรียนหนังสือไปเรียนหนังสือก็โดนล้อว่าไม่มีพ่อ
อ๋อ
โดน
ตอนเข้าโรงเรียนเข้าอะไรอย่างนั้นนะ
ครับ มันโดนล้อมาตลอด
อืม
ตอนโตหน่อยก็อยากจะมาหาแต่ว่าไม่รู้จะมายังไง
อืม
ไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไรเลย
ครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแหละ ถือว่าได้เจอแหละ นะ
เดี๋ยวให้เจอเดี๋ยวให้เจอ
เดี๋ยวก็จะให้เจอกันให้เจอกัน
แค่นี้จบก่อน
ติ๊กเอา กระดาษที่พี่ติ๊กมีใบเดียวอะเกี่ยวกับพ่อให้พี่แจ็คดูให้พี่ชายดู
เออใช่ใช่ใช่
อืม
อันนี้คือได้มาตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่นะพี่
ก็ตอนจะเกณฑ์ทหาร
ตอนจะเกณฑ์ทหารก็เลยเขียนจดหมายมาหาคุณพ่ออย่างเงี้ยเหรอ
ครับ เนี่ยพี่
ต้องไหมในนั้น
ครับ ทะเบียนบ้านตัวเก่าไง
อ๋
อืม
ตัวเก่าสมัยก่อนเดี๋ยวนี้มันเป็นเล่มแล้วไง
อ อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่
ครับสมัยก่อนมันจะเป็นแผ่นอย่างเงี้ย
อืม ในข้อมูลตรงนั้นมีชื่อใครบ้างอะพี่
มีชื่อพี่ชายแล้วก็ชื่อแม่
พี่ชาย
แล้วก็พ่อมีพ่อมีพี่ชายแล้วก็ชื่อแม่
อ๋อ
ครับครับที่ไป อยากเจอพ่อมานานไม่เคยเจอเลย
อืมเคย
ไม่เคยเลย นี่มาจาก
ที่
จากจันทร์เลยครับ
เอามาคนเดียวเหรอครับเดินทางมาคนเดียวมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ครับ คนเดียว ออกจากนู่นตี 5ครับ ออกจาก
ออกจากจันทร์
เช้ามืดวันเนี้ยนะ
จันทร์
วันนี้
ครับ
อ๋อเมื่อคืนพอจบจากตรงนี้ก็ประสานไปเลย
ประสานไปเลย
อ๋อ แล้วมาคนเดียวเหรอครับ
มาคนเดียวครับ
อืม ไม่พาแม่มา
แม่เป็นเบาหวานครับมานั่งรถตู้ไม่ไหวครับ
อ๋อ
ถ้ามาต้องเอารถส่วนตัวมา
ครับครับแล้วตอนนี้เนี่ยทำอะไรอยู่ที่จันทร์ครับ ตอนนี้
ผมรับจ้างทั่วไปครับ
อ๋อ
เพราะไอ้ทางห้างที่เคยทำเขาคัดคนออก
อืม
คัดออกแบบไม่ให้รู้เนื้อรู้ตัว
เราก็อยู่หนึ่งในผู้ถูกคัดออก
ด้วยโดนด้วย
เออ
แล้วแบบไม่ให้รู้ตัวด้วย
เหรอ
ไปเจอคุณพ่อเลยไหมหรือว่ายังไงดี
หลับป่ะ ไม่หลับใช่ไหมได้ครับได้ได้ได้
โอเค
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า